ตัวนี้ทำไม่ได้หรอกไม่ใช่ช่าง
ไปเช็คดูก่อน
<laughs>
จะเป็นเครื่องไงพอรื้ออุปกรณ์
มันก็ต้องเรียนรถช่าง
มาชมกันต่อภาค2ครับพี่น้องของรถน้องสายัญนะฮะสอยเจริญพัฒนาครับผม
ลองสตาร์ทดู
ตอนนี้ช่างก็ได้มาแล้วครับ ช่างปั๊มมาแล้วครับนี่
จะออกไหม
คันเร่งไม่ได้ใส่นะครับ
ครับไม่เป็นไรครับไม่ต้องดึงคันเร่งก็ได้
ไม่ต้องดึงคันเร่ง
ครับผม
ครับผม
เอ้า
เอ้า
โอ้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 
โอ
โอ้
ช่างเข้ามาดิโอเคเลย
้ นี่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 
เห็นไหม
เนี่ย
ต้องให้ค่า เหมารถมา1,500ค่าเหมารถ
<laughs> นั่นแหละ โอ้นี่ครับถึงมือช่างนี่ติดแป๊บเดียวครับพี่น้อง
อ้าว
หรือว่าต้องทำเหมือน
โอ้ โอ้ ทำไมควันขโมงจัง
เอาไหม
ติดแล้วนะครับพี่น้องตอนนี้
ปั๊มใส่ปอก เอามือข้างนี้เลยถึงนี่คือนี้ไง
ก็สวัสดีครับเสียวีระ
สวัสดีครับเสี่ยมงคลครับ
นี่ครับ วีระดำแต่งเนาะ
ครับผม
ช่องใหญ่ครับผม
โอ้ ไม่ใหญ่หรอกครับ
นี่
ฝากช่องด้วยนะครับ
ฝากช่องด้วยครับวีระดำแต่งนะครับพี่น้อง
วีระดำแต่งครับ
นี่ครับเข้าไปติดตามได้นะครับผม
โอ้
จากบ้านเนาะ
แล้วก็ฝากช่อง
ทีมงาน
มงคลซาวด้วยนะครับนี่
ครับ
ตอนไหนมันจะ
ได้ครับ
นี่แหละเหมือนตอนแรกมันติดได้ทีนี้
บ้านพี่เมืองน้องเย้
เวลาแรงดัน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 เข้าไปเสร็จ
โอ้ย
ถ้ามันไม่กั้นแรงดันเมื่อไหร่มันจะ มีปัญหา
เดี๋ยวเมื่อกี้มันเป็นอะไรนะครับช่าง
แรงดันมันรั่วในระบบครับทีนี้
อ๋อแรงดันมันรั่วในระบบเนาะ
ใช่ครับ
มันเกี่ยวมาจากอะไรครับ
มันก็พวก pressure มันด้วยครับนั่นแหละแรงดันไหลกลับมันเวลาดันเรื่อยๆทีนี้มันเกิดรั่วในระบบมันแล้วทีนี้มันทำให้รถสะดุด
อ๋อ อ๋อครับ
เชื่อแต่งานใหญ่แล้ว
<laughs>
มันรั่วจากไหนจากสายหรือว่า
จากพวกไอ้น็อตไอ้แรงดันสกรูแรงดันมันครับ
ข้างในหรือข้างนอก
อ๋อ
ข้างนอก
ข้างนอก
แต่มันรั่วข้างในเราไม่รู้หรอกเราต้องถอดออก้มาดู
โอ ต้องถอดโอ้
ครับ แล้วเมื่อกี้ทำอะไรบ้างครับเมื่อกี้ผมมาไม่ทัน
ก็ปรับแต่งไปครับ
อ๋อปรับแต่งปั๊มใหม่เนาะ
ใช่ก็ปรับแต่งให้มัน ไม่รั่วแล้วก็
งั้นเอาอันนั้นมาใส่ดิลูก
ติดได้เลย
ครับ
เพราะว่าตอนแรกเขาดับแล้วเขาสตาร์ทไม่ติดเลย
นั่นแหละ
ใช่ครับ
เราก็มาทำปรับแต่งใหม่ก็โอเคละ
อ๋อตอนนี้โอเคแล้วใช่ไหมครับ
เมื่อกี้ ต้องแยกไหม
ตอนนี้เราต้องวิ่งดู
อ๋อตอนนี้ติดแล้วเนาะ
เราต้องลองเกี่ยวดู
ตอนนี้ติดแล้วครับเครื่องตอนนี้ติดแล้ว
ใช่ใช่ไอ้ทีนี้ต้องลองเกี่ยวดู
เมื่อกี้ยังไม่เห็นแยกเลยเนาะ
ครับ
ครับ
ไม่ได้แยกนี่
เขาไม่ได้แยกเลยก็ติดเนาะ
แยกแล้วแยกแล้ว
แยกแล้วแยกแล้ว
ผมแยกจนตั้งแต่เช้าเลย
<laughs> วนน้ำมันไปทางหนึ่งอ่ะเมื่อเช้าอ่ะ <laughs>
เดี๋ยวใส่
จะได้ลองแล้วครับท่านผู้ชม
เรียบร้อย
อันนี้น็อตอะไรนู่น อันนี้น็อตอะไร
อ๋อน็อตนะครับ ครับ
อ๋อนี่ให้ลองเกี่ยวดูก่อนใช่ไหมครับนี่
ก็เดี๋ยวลองเกี่ยว
เอาตัวนี้รองตัวนึงครับรอง
ลองดูว่า
กลาง
อ่ะเดี๋ยวมาลองเกี่ยวดูครับ
มันจะจับ
อย่างนี้เนาะ
ครับ
นี่ครับเขาเรียกว่า ช่างเนาะมาถึงก็ดูอาการแป๊บเดียวครับติดเลยครับ
นี่แล้วช่าง ก็ รู้เนาะ
เฉพาะทางครับหมอเฉพาะทาง
เฉพาะทางครับเฉพาะทาง
แต่เราไปทำมั่วยิ่งทางไปหน้า
ยิ่งพังแน่นอนนะ <laughs> เราก็ได้แค่เย็กน้ำมันดูแค่นั้นแหละ
ทางเขามาเขารู้ ว่านี่เป็นอย่างงู้นอย่างงู้น
ครับ เราก็ไม่กล้าทำอะไรดอก
ได้จะคอยละผมว่าโอ้เออ
ตอนนี้เวลาก็ บ่ายแล้วครับ
ช่างเฉพาะทางมาก็แป๊บเดียวนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเครื่องรถยังไม่ทันหายร้อนเลย
หน่อยที่จะไปอะไรเลย
<laughs> อ่ะฝั่งนี้น้องก็ใส่สายพานแล้วครับ เตรียมพร้อม
ครับ
จอยอแจ๋ว
โยโย่
<laughs> โอ้นุ
เลยกันนะครับ
เล่นก็เล่นสตาร์ทเลยครับ
อ่ะเร่งสตาร์ทเลยครับ
ครับ เดี๋ยวใส่สะพานไปนึงครับ
เดี๋ยว สายพานสักครู่ครับผม เอาช่างเอาเครื่องมือกลับบ้านแล้วครับเนี่ย <laughs> อันนี้ช่างนี่ก็แต่งกาวนาได้ดูป่ะ
ช่างสีเจริญ
เดี๋ยวรอดูอาการก่อน
อ๋อครับครับ
อ๋อ ตอนนี้ช่างบอกว่าเราดูอาการก่อนครับ ให้น้องเกียวดูอาการก่อน แล้วก็จะมาแต่งปรับแต่งใหม่หลังเนาะ
เอา ไว้เปิดเลยครับ
เดี๋ยวฝากช่างอยู่ที่ไหนครับนี่
ชื่อร้านสีเจริญดีเซลครับก
ตีเจริญดีเซล
ม.8สายประสาทครับ
กม.8สายประสาท
ครับผม
สายสุรินทร์ประสาทนี่นะ
ใช่ครับสายอื่นประสาทเรานี่แหละ
อ๋อมีเบอร์โทรติดต่อไหม
0897167169ครับ
ครับ เดี๋ยวค่อยคุยกับช่างทีหลังครับ ตอนนี้มาดูน้องเกี่ยวก่อนนะ ครั้งแรกนะครับที่ลงเกี่ยวนะพี่น้อง
เดี๋ยวเอานี่ลงกันเอาทิศใส่มารับทาง
กลิ่นญี่ปุ่นยังไม่หายเลยนี่
เช้ายิ่งกว่านี้อีก
เพราะแต่ว่าทำไมถึงมันไม่มุด
เอาไม่มีนิ่มเหรอ
ทำไม เอาไม่มีลิ่มเหรอ
มันน่าจะตกหาย
อ๋อ ไม่เป็นไรครับ
โอ้นี่ช่างตีครับช่างประจำของวีระครับวีระดำแต่ง
นี่ก็ได้มาจากเสียวีระเลยเนาะติดต่อให้
อีกแล้วครับผม
ครับผม เดี๋ยวฝากไหมเมื่อกี้รถสตาร์ท
ปากอีกปากอีก
<laughs> ไม่มันไม่ได้ยินเมื่อกี้ช่างตีอยู่กม
กม.8 สายประสาทครับ
8สายประสาทเนาะรับทำอะไรบ้างครับ
ทีมงานวีระดำแต่ง
ก็เช็คปั๊มหัวฉีดครับ
เช็คปั๊มหัวฉีดเนาะ
ครับเครื่องยนต์ดีเซลครับทั่วไปครับผม
เครื่องยนต์ดีเซล เบอร์โทรติดต่อครับ
089
089
716
716
7669ครับผม
7669นะครับ
ครับ
รถเกี่ยวท่านไหนรับงานนอกสถานที่ไหมครับส่วนมาก
ครับรับงานนอกสถานที่ครับ
อ๋อในร้านก็รับหน้าร้านก็รับเนาะ
ครับหน้าร้านก็รับในนอกร้านก็รับครับ
นี่ครับ รถใครมีปัญหาเรื่องหัวชงหัวฉีดเรื่องปั๊ม
ครับปั๊มดีเซล
สอบถามได้นะครับตามเบอร์โทรนี้เลยนะพี่น้อง
โอ้ยถึงว่ามันไม่ดูดข้าวเข้าไปเนาะ มันก็หมุนแต่มูเล่นั่นแหละ
ผมก็ทุกฝ่ายเนาะ แต่ว่ามันเพื่อนมันไม่ต้องใช้หรอก
โอ้ช่างมาแป๊บเดียวครับติดแล้ว
บอกเครื่องยังไม่ทันหายร้อนเนาะ
ไปต่อกันอีก
ผมมานั่งรอ
ท่านผู้ชม
ครึ่งวันอ่ะ
ไปนะครับสวัสดีครับผม
<laughs>
แอน
เออ
มาเป็นนั่น
อ่ะวันนี้ก็ เท่าไหร่นี่ นี่ก็สัก100 ไร่อันนี้ก็50 ไร่ครับฝั่งนี้
เยอะจนรับไปรับมามันตอนนี้มันบล็อกไปหมด รับเยอะเกิน
ไหนได้ข่าวว่าคุณแอดมาเยอะเลยวะ
นูแอดมาเฟสสายัญ
โอ้แอดมาเฟซน้องสายันเฟซน้องสายันไม่ค่อยได้ on เท่าไหร่เนาะโอ้ยไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ด้วยนี่
ตามกันต่อนะครับ
โอ้ให้สาวๆเอ็ดมาบ้าง
ดีเพื่อนชาว YouTube นะครับ
เฮ้ย
ต้อนรับสู่ช่อง
หัวแตกไหม
น้ำแต่งนะครับ
จ้ะ
เขาว่าให้สาวๆแอดมาบ้าง เดี๋ยวหัวแตก
ต่อให้ก่อนต่อให้ก่อน
น้อง
แต่ให้ก่อนนะ
เล่นะครับ ใส่ดิ้นใส่ ซี่ให้มันแน่นๆหน่อย
ต่อ
เดี๋ยวช่างก็จะรอนะครับ รอให้ลองเสร็จก่อนนะครับเดี๋ยวช่างก็จะกลับ
นี่นะครับ JO8C JO8C นี่เท่าไหร่ครับเสีย
ไม่รู้นะ
ฮะ
มันรวมตัวนี้มัน
J2
J2 นะนี่
ครับ มันกี่แรงครับ J2
J2 240หรือเปล่า
240นะ ว้า
เครื่องมันไม่แรง
ไม่รวมโบบอกหรือว่ารวมโบ
น่าจะรวมโบแล้วนะ
อ๋อ
J2
แต่ตัวนี้มันเป็นหัวโหนกเนาะ
เจ๊ขายไม่หมดแล้วเมื่อกี้
อืมหัวหนู
ฝาอื่นหรือเปล่า
ไม่เห็นมาอย่างนี้นะ
บอก
ต้องถามสายันอ่ะ
มันเขียนว่า JO8E วะ
ยีอ๋อเอาฝามานะ
ฝามัน
มันตรง
JO8E
จ้ะ
ไหนผมดู
แต่นี่แต่เครื่องมันเป็น JO8C
อ๋อ 8C
แต่ฝา JO8E บ่
ฝาอีกอย่างหนึ่ง
อ๋อเป็นฝาไอ้รุ่นนั่นดิ อะไรนะไฟฟ้านะ
เครื่องเสียงกงหรือเปล่า
เนาะ
เครื่องเสียงกงหรือเปล่า
บ่
จ้ะสั่งมาจากจ่าสั่งจะ
เราเอาไป turn เราเอาไป turn มาไง
เป็น
อ๋อไป turn มาเนาะ
เครื่องประกอบ
ประกอบ ประกอบมาให้
ก็เอาไป turn มา
อ๋อเป็นเครื่องเสียงกง
อืม ถ้าเป็น
แจ๋ว
ก็มีแต่200,000 กว่าบาท
บ่
อันนี้น้องไป turn มาแค่130,000ใช่ไหม
135,000
ได้ดีอยู่ดิ
เครื่องก็ดีอยู่
แต่เครื่องก็ยังดีอยู่นะ
โอ้แน่น
ว่ามันเป็นเพราะเมื่อเช้าเนี่ยเป็นมันเกี่ยวกับสายรวมสายอะไร สายน้ำมัน
อืม
เนาะแล้วมันดูดเหมือนกับดูดลมเข้าอะไรเงี้ย
เราก็ทำไม่ได้อยู่ดี
มันเกี่ยว เนาะ
ช่างเขาบอกว่าข้างในด้วย
อืม
เขาแกะมันนิดเดียวเอง
นี่ครับ
ทำมาถึงไม่กี่นาที
เออเนี่ยช่างครับ
มันจะมีสปริงมีอะไรด้วยที่เราแกะเมื่อกี้
เพราะว่าเราก็ไม่รู้เนาะส่วนนี้
อืม
เราก็ไม่กล้าแตะต้องครับถ้าไปเผลอถอดปั๊มเล่นนี่พังซิดเลยครับหมดเยอะแน่นอนนะ นี่ก็รอช่างอย่างเดียวตอนนี้ก็ ติดแล้ว น้องสยันบอกว่าโล่งใจแล้วครับเกือบหมด 20,000 นี่ เห็นช่างบอกว่าลูกสูบอะไรติดหรือเปล่าเอ้ยอะไรนะ ปั๊มบ่
ปั๊ม
ลูกปั๊ม
ลูกปั๊ม
น้องสยันนี่อุ้ย
ได้ยินว่า20,000นี่กินข้าวไม่ลงเลย
ได้ยินว่า 20,000นี่ ไม่กินสงสัยยังไม่ได้กินข้าวมั้งนี่
เขาอ่อนนะ
เดี๋ยวไปกินก่อนแล้วเติมพลังเลย
อืม อ่ะลองกันไหมครับพี่น้อง
เราก้อนแล้ว
จะให้มันหาไงทีนี้ก่อนนะ ให้มัน
ลงเกี่ยวครั้งแรกนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับพี่น้อง เดี๋ยวติดตามชมคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ